พิษณุโลกงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลก เมืองสามธรรมสี่แยกเศรษฐกิจ ธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม ท่านผู้ชมครับ จังหวัดพิษณุโลกเรามีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม หลากหลายสาขา เชื่อได้ว่าไม่แพ้ใครในภูมิภาคแห่งนี้ วันนี้มีอะไรบ้าง จะนำทุกท่านไปติดตามรับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับ จุดแรกที่ผมนำทุกท่านมาในวันนี้ คือบ้านตาปะขาวหาย พูดชื่อนี้หลายท่านคุ้นหูครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งในการจัดสร้างองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช พระอินทร์ได้แปลงร่างมาเป็นตาปะขาวมาช่วยในการจัดสร้างนั่นเอง และในมือผมขณะนี้ครับ คือไหโบราณอายุกว่า 600 ปี แสดงถึงความมีอารยะของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก มีลายอุเป็นลายอันโดดเด่น ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งปัญญา จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันครับ
สมัยโบราณเมื่อสัก 500-600 ปีที่แล้วนะในบริเวณแห่งนี้หรือวัดตาปะขาวหายเนี่ยนะครับ เป็นแหล่งเตาเผาโบราณ เป็นอุตสาหกรรมใหญ่นะครับ จากการสำรวจของกรมศิลปากรนะครับว่าใต้พื้นดินของโรงเรียนวัดตาปะขาวหาย แล้วก็วัดตาปะขาวหายเนี่ยมีเตาเผาโบราณตั้งอยู่ประมาณ 50-60 เตานะครับเราได้ค้นพบผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นประเภทแจกันประเภทไหนะครับเป็นจำนวนมากนะครับนั่นในสมัยเมื่อปี 2525 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราน่าจะมีการต่อยอดให้เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ จึงได้รวมกลุ่มกับพี่น้องประชาชน จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน เครื่องปั้นดินเผาเตาไห คือลายอุที่เราพบบนแจกันโบราณเนี่ยนะครับ ประวัติความเป็นมาก็คือหมายถึงว่าคำว่าอุเนี่ยหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง หมายถึงความมั่งคั่งมั่งมีอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เจอลายตรงนี้แล้วเราก็มาประยุกต์กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา เราจะไม่ทิ้งลายอุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกันหรือว่าเป็นถ้วยกาแฟอะไรต่างๆ เราจะอนุรักษ์ในเรื่องของลายอุไว้ เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาเตาไหนะครับ คำว่าเครื่องปั้นดินเผานะคือก็ต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบที่เป็นดินส่วนผสมของเราก็จะมีดินขาวลำปาง ดินในพื้นที่ของตำบลหัวรอ แล้วก็โพแทสเฟลสปา ตัวนี้คือเป็นสารที่สำหรับเวลาเราผสมไปแล้วในการเผาเนี่ยมันจะเป็นการทนความร้อน แล้วก็จะมีโซเดียมซิลิเกตนะครับเป็นส่วนผสมของตัวน้ำดิน เริ่มต้นก็คือเราต้องกลึงเป็นโมเดลนะครับเป็นโมเดลของไอตัวแจกันที่เราจะผลิตเนี่ยด้วยปูนปลาสเตอร์ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ ซึ่งเป็นรูปแจกันชนิดต่างๆ เสร็จแล้วเราก็เอานำพิมพ์ตรงนี้มาประกอบกัน หล่อด้วยน้ำดินสลิป ในคุณสมบัติของปูนปลาสเตอร์เนี่ยนะครับเขามีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำเวลาเราหล่อลงไปเนี่ยไอตัวปูนปลาสเตอร์ก็จะดูดซึมน้ำไว้ พอเราได้ความหนาตามที่เราต้องการเราก็เทน้ำดินข้างในออก แล้วเราก็มาแกะออก เราก็จะได้แจกันที่เราผลิตขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งเส้นหรือว่าตัวดินที่มันเป็นส่วนเกิน แต่งรายละเอียดแล้วก็แต่งปากให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปผึ่งให้แห้ง เรารอให้แห้งก่อนแล้วก็เอาเข้าเตาเผา เผาครั้งแรกนะครับ เราก็จะใช้อุณหภูมิ 750 ถึง 800 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เอาผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมาตกแต่งมาขัด เราก็มาทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำเคลือบ ในสูตรเคลือบของเราเนี่ยเขาจะมีหลายหลายสี แล้วแต่เราจะผลิตน้ำเคลือบขึ้นมา หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าสั่ง พอเราจุ่มน้ำเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าเตาเผาอีกรอบนึง ด้วยอุณหภูมิที่สูง ตั้งแต่ 1,200 ขึ้นไปจนถึง 1,250 องศาเซลเซียส ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงในการเผานะครับครั้งที่2นะครับเราก็เปิดเตาเผา เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเคลือบเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่ง พร้อมที่จะไปจำหน่ายให้กับลูกค้าต่อไป ก็คือเป็นกระบวนการสุดท้ายที่เราผลิตตัวเครื่องปั้นดินเผาเตาไหครับผม มีความภูมิใจมากที่เราคือเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมาได้ในเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรมครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ กับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของเราเครื่องปั้นลายอุ หลายท่านคงเพลิดเพลินกับการปั้นมาเมื่อสักครู่นะครับ และขณะนี้ผมนำทุกท่านมาอยู่ที่ชมรมชาติพันธุ์ไทยยวนจังหวัดพิษณุโลกครับ ซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องการทอผ้าจะงดงามขนาดไหนไปติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห นี่ครับ ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบใหม่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอันโดดเด่นนะครับ
กลุ่มทอผ้าไทยยวนเฮาเนาะ มันเริ่มจากความคิดที่ว่าในเมื่อเฮาตั้งเป็นชมรมไทยยวนมาแล้ว เพื่อที่จะเอาไว้อนุรักษ์สืบสานเนาะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเอ๊ะ ไทยยวนเฮามีมาอย่างพ่อง ก็คือมีการทอผ้า อันดับแรกเลยเฮาปลูกดอกฝ้ายเพียงเพื่อเฮาอยากจะฮื้อเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้หันว่าต้นฝ้ายมันเป็นจะใดแต่ด้วยความที่ว่าพอปลูกแล้วดอกมันเยอะเฮาก็เก็บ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 นะคะ พอเก็บเก็บแล้วเฮาได้เยอะนะคะ แล้วก็ได้งบสนับสนุนจากวัฒนธรรมเพื่อมาสอนว่าเนี่ยดอกฝ้ายจะได้ฮื้อมาเป็นเส้นได้เฮาก็เอาลายดอกปีบที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพิษณุโลกใส่ลงไปบนผ้า แล้วก็ลายม้าไม้ก็สืบเนื่องจากประเพณีของไทยยวนเฮาที่เฮาเอาลงมาในผ้า เพื่อที่ทุกคนจะได้หันว่าอ๋ออันนี้เป็นของไทยยวนจังหวัดพิษณุโลกนะอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งแรกเลยเราจะต้องเก็บเม็ดดอกฝ้ายเนี่ยเอามาตากแดดเนาะเพื่อพอตากแดดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเอาเม็ดมันออก พอเอาเม็ดมาออกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นไอ้ดอกฝ้ายที่บ่มีเม็ดเป็นปุ๋ยขาวๆ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาตีเพื่อที่จะฮื้อดอกฝ้ายอ่ะมันเกิดอาการแบบแยกตัว ฟุ้งกระจายนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาเข้าสู่วิธีการเข็น การเข็นนี่ก็คือการที่จะเอาฝ้ายอ่ะฝ้ายที่เราตีแล้วเนี่ยเอามาแยกให้เป็นเส้นได้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะไปสู่วิธีการทอ พอทอเสร็จปุ๊บเราก็เอาเป็นผืนผ้าก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเย็บมาอย่างนะคะ บางครั้งเราก็เอาไปทำเป็นผ้าคลุมลาย เอาไปย้อมสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็เอามาตัดเย็บนะคะ เป็นเสื้อเป็นลวดลายต่างๆนะคะ ทำความรู้สึกความภาคภูมิใจของเฮานี่มีเต็มร้อยเลย เพราะถ้าถามว่าที่เฮาอยู่ตรงนี้ได้เฮาเนี่ยตรงนี้ได้ เพราะว่า เฮาฮักในจิตวิญญาณเฮาฮักในบรรพบุรุษของเฮา และเฮาก็จะเนี่ยจะใดจะให้ลูกให้หลานได้ฮู้เฮาก็เลยต้องพยายามที่ว่า จะเนี่ยให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้ฮู้ได้หันว่าการที่เฮาได้ใส่เสื้อผ้าแต่ละชิ้นเนี่ย มันจะต้องผ่านกระบวนการวิธีการไม่อย่างพ้อง แล้วเราจะได้เหมือนกับเราปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ได้ฮู้ว่ามันมีคุณค่ามันมีเรื่องเล่า มันมีจิตวิญญาณของแต่ละชิ้นที่เราใส่ลงไปในเนื้องานของเรา ถามว่าในขณะที่เรานั่งจกผ้าเนี่ยเราก็จะภูมิใจเราแล้วว่า ดอกปีบจากที่มันอยู่บนต้นไม้อะเป็นดอกขาวๆร่วงลงบ่มีค่าเลยอะ แต่มันได้มาใส่อยู่ในเนื้อผ้าของเฮาอ่ะมันยังให้เฮาภาคภูมิใจว่าเฮาเนี่ยได้มาไม้จากที่ว่า แห่กันกระโดดกันมาเป็นร้อยปี แต่อยู่ๆมาเนี่ย มันกลับมาอยู่ในบนเนื้อผ้าของเฮาอ่ะ มันมีเรื่องเล่าเฮามีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยเรื่องเล่าของเฮาอ่ะประเพณีของเฮาอ่ะ มันไม่ได้อยู่แค่ตัวเฮาละ ไผได้ใส่ไผได้ย้องไผได้ซื้อเสื้อผ้าที่เฮาได้ปักลวดลายลงไป เขาก็จะนึกถึงเฮา แค่นี้นะนี่คือความภูมิใจ ความภูมิใจของเฮา
มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เราได้ร่วมกันถ่ายทอด สืบสานรักษาและต่อยอด ปรากฏอย่างเด่นชัดใน 2 สถานที่แรก นั่นคือการทอผ้าของชมรมไทยยวนจังหวัดพิษณุโลก และการปั้นเครื่องปั้นลายอุของตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนะครับ และขณะนี้ผมอยู่อีกหนึ่งจุดครับ นั่นคือชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรบ้านวังส้มซ่านี่ครับส้มซ่าของเราซึ่งหลายปีที่ผ่านมาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มาเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจชุมชนนี้ ปัจจุบันนี้ปรากฏผลิตภัณฑ์และสถานที่ท่องเที่ยวอย่างโดดเด่นนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ
หมู่บ้านบางส้มซ่าเนี่ยก็มันเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมที่เกิดมาเป็นหลายร้อยปีแล้วก็จะมีต้นส้มซ่าเป็นพืชประจำท้องถิ่นทุกบ้านจะปลูกต้นส้มซ่าไว้พอความเจริญมันเข้ามาปุ๊บชาวบ้านก็ไม่เห็นความสำคัญคือปลูกแล้วมันไม่สามารถขายได้ก็เลยตัดทิ้งหมดเลยเราก็เลยคิดที่จะอนุรักษ์นำส้มซ่ากลับคืนมาปัจจุบันเนี่ยเราก็มีต้นส้มซ่าที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยประมาณ 400-500 ต้น เราก็มาคิดต่อว่าส้มซ่าเนี่ยมันทำอะไรได้อีกเราก็เลยเกิดเป็นอาหารที่ทำจากส้มซ่าก็จะมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานและอาหารว่าง เครื่องดื่มก็คือทำจากน้ำเป็นน้ำส้มซ่านี่น้ำส้มซ่าเนี่ยให้อะไรน้ำส้มซ่าเมื่อเอามาทำเป็นเครื่องดื่มแล้วเนี่ยก็สามารถให้ความสดชื่นช่วยในการผ่อนคลายมันจะมีทั้งซ่ามีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานนี่คือคุณสมบัติพิเศษของส้มซ่านอกจากเครื่องดื่มแล้วเราก็มาทำเป็นอาหารอาหารของเรามีอะไรบ้างเป็นอาหารว่างในสมัยโบราณหรือเราเรียกว่าอาหารเปิดลิ้นก็ได้ก็คือม้าห่อม้าห่อลักษณะก็คือไส้ทำคล้ายๆสาคูไส้หมูนะคะไส้ของม้าห่อนี้ก็จะมีน้ำอ้อยมีถั่วลิสงคั่วบดแล้วก็จะมีหัวไชโป๊สับให้ละเอียดแล้วใส่เคี่ยวจนกว่ามันจะเหนียว แล้วก็เอาไส้อันนี้ค่ะไปวางบน ผลไม้ก็คือส้มซ่าในหนึ่งคำของม้าห่อเนี่ยเราจะได้สัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด5รสชาติ ในข้าวห่อใบบัว1ห่อเนี่ยกรรมวิธีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ธัญพืชที่ใส่ไปในข้าวก็ค่อนข้างเยอะ เอามาผัดรวมกัน ผัดแล้วเอาไปนึ่ง คือเวลาเรานึ่งเนี่ยเราจะเอาใบส้มซ่าและเอาลูกส้มซ่าใส่ลงไปด้วย กลิ่นของส้มซ่าใบของส้มซ่าเนี่ยมันจะอบอยู่ในข้าวห่อใบบัว เมื่อเรารับประทานไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้สัมผัสลิ้มรสว่าโอ้ข้าวห่อใบบัวเนี่ย คาร์โบไฮเดรตมีทั้งไขมันมีทั้งโปรตีนมีทั้งเกลือแร่มีหมดมีครบถ้วนในอาหาร1เซตของใบบัวค่ะ ก็จะมีอาหารหวานก็อย่างเช่นว่าส้มฉุนช่วยในการดับกระหายมีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่2รัชกาลที่2เนี่ยพระราชนิพนธ์ไว้ในกาเพ ชมข้าวหวานส้มซ่าเนี่ยมาทำส้มฉุนเนี่ยมันก็จะมี ผลไม้หลักอยู่4อย่างก็คือ1ต้องมีส้มซ่าแน่นอน2ต้องมีผลไม้เช่นลิ้นจี่ลิ้นจี่นี่ต้องมีเลยค่ะแล้วก็ขิงที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ยค่ะแล้วก็หอมแดง น้ำเชื่อมเนี่ยเมื่อเราเชื่อมแล้วเนี่ยเราจะใส่น้ำส้มซ่าลงไปแล้วก็หั่นเอาผิวส้มซ่าใส่ลงไปด้วยเพื่อให้มันหอมแล้วก็เวลารับประทานแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ รู้สึกซ่ารู้สึกแบบมันจะไม่เหมือนน้ำเชื่อมทั่วไป ชาใบส้มซ่านะคะเหมือน signature ใหม่ของเราเลยอะค่ะใครมาเนี่ยได้ดื่มชาใบส้มซ่าแล้วนะทุกคนจะต้องซื้อติดมือกลับไป ส่วนผสมของชาใบส้มซ่าก็จะมีใบส้มซ่า 70% ใบเตย 20% ตะไคร้ 10% แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 10% เอามาคั่ว วิธีการคั่วก็คือต้องคั่วด้วยเตาถ่านคั่วจนกว่ามันจะหอมจนกว่ามันจะกรอบนะคะแล้วก็เอามาชงดื่มชาใบส้มซ่าช่วยอะไรหนึ่งช่วยให้สดชื่นกลิ่นของส้มซ่ากลิ่นของใบเตยตะไคร้และธัญพืชทั้งหมดเนี้ยก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายถ้ามีแขกมาเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟชากับหมั่นโถซึ่งหมั่นโถก็ทำเองในคนในชุมชนทำก็จะมีหมั่นโถฟักทองที่เราทำเสิร์ฟคู่กับใบชาค่ะ กาแฟส้มซ่านะคะพิเศษตรงที่ว่าเครื่องดื่ม1แก้วเนี่ย เราจะมี3ชั้นชั้นล่างสุดที่นี่เราจะใช้มะม่วงหาวมะนาวโหในน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็จะมีรสหวานแล้วก็รสเค็มเล็กน้อยชั้นที่2ก็จะเป็นน้ำส้มซ่าล้วนๆเพียวๆไม่ผสมอะไรเลยชั้นบนสุดก็จะเป็นกาแฟ ทีนี้เราทำยังไงให้ชุมชนของเราเนี่ยมันให้เป็นที่รู้จักเราก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นหมู่บ้าน ท่องเที่ยวบวรออนทัวร์หรือหมู่บ้านท่องเที่ยวของวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้เข้ามาช่วยเรานำความรู้ใหม่ๆว่าไอ้การที่เราท่องเที่ยวแบบบวรออนทัวร์เนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนักท่องเที่ยวมานะคะเข้ามาในชุมชนของเราเนี่ยคุณอยากรู้อะไรในชุมชนของเราเราก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของในชุมชนนะคะแล้วก็เดินเที่ยวพาเที่ยวในชุมชนของเราไปลงเตี๊ยมไปกินชาไปกินหมั่นโถ ได้รู้ว่าคนจีนน่ะวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเป็นยังไง และเขาก็ยังคงสภาพความเป็นคนจีนของเขาไว้ ไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม ไปพิพิธภัณฑ์ชาวจีน ซึ่งคนจีนเนี่ยเขาจะสะสมทั้งของคนจีนและของไทยด้วยนะคะ เยอะมากมีประมาณ 4-5 พันชิ้น ในพิพิธภัณฑ์ของเขา จากนั้นนะคะก็สามารถไปท่องเที่ยวที่วัดสกัดน้ำมันได้ ที่วัดสกัดน้ำมันมีโบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยอยุธยา ให้ท่านได้ชมว่าโบสถ์สมัยอยุธยาเนี่ยลักษณะมันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น สิ่งที่เราทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อชุมชน เพื่อให้นักท่องเที่ยวมา ในชุมชนของเรา ได้สัมผัส ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างในชุมชนของเราอะค่ะ ใครก็ตามที่ผ่านมาถนนสายเอเชียแล้วผ่านมาถนนหมายเลข 126 เลี้ยวขวามาไม่ถึง 5 นาทีค่ะ ชุมชนของเรายินดีต้อนรับค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งเมนูที่เราจะนำเสนอในวันนี้ คือผัดไทยนั่นเอง พูดถึงเมนูนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับ เพราะเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ ที่ขึ้นทะเบียนมาตั้งแต่ปี 2554 จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมและชิมกับผัดไทยวังทองคุณทองเพียรครับ
ผัดไทยนะคะก็อร่อยเหมือนกันทุกร้านนะคะแต่ของเรายังคงความเป็นผัดไทยวังทองในวัตถุดิบของเรายังไม่ทิ้งกะหล่ำปี มะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงเพราะว่าเราโตมากับผัดไทยเราก็อยากอนุรักษ์สูตรนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลิ้มลองเป็นรสชาติของผัดไทยวังทองค่ะยังไงก็ยังให้อร่อยอยู่เหมือนเดิมคุณค่าก็ต้องเหมือนเดิมด้วยค่ะอย่างเช่นเนี่ยกากหมูเนี่ยเราก็ยังเจียวเองน้ำผัดไทยเราก็ยังทำเองคือเราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะคะเราก็พยายามหามะขามไว้ล่วงหน้าเพื่อจะให้มะขามเรามีสีที่คล้ำดำใช้แทนซีอิ๊วดำค่ะแล้วก็ผักกาดสับเราก็จะล้างให้สะอาดแล้วบีบให้แห้งแต่ให้มันยังคงมีกลิ่นอยู่แทนน้ำปลาเราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็หอมเจียวค่ะผัดกับน้ำผัดไทยเพื่อให้ได้ความหอมของผัดไทยแล้วมะขามเปียกอย่างเงี้ยค่ะกากหมูเราจะเจียวเองในวันต่อวันเลยนะคะจ้ะวันนี้เราจะใช้เท่าไรเราก็เจียวเท่านั้นเพราะว่าจะมีความกรอบมีเค็มนิดๆของเกลือทะเลค่ะเราใส่เกลือไปแล้วเราก็จะเจียวให้แห้งกรอบจริงๆเลยค่ะกากหมูมันจะไม่เหมือนกับแคบหมูนะคะกากหมูก็คือจะมีเอกลักษณ์ของเขาในความกรอบก็จะเป็นของเขาค่ะเอกลักษณ์เส้นของเราเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะผัดเนี่ยเราจะมาแช่น้ำโดยการที่เราจะใช้น้ำมันให้น้อยหรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้แล้วเส้นเราจะเหนียวนุ่ม ไม่เหมือนใคร ถั่วลิสงพริกป่นเราก็จะคั่วเองนะคะ โดยเฉพาะถั่วลิสงเนี่ยค่ะ เราจะเน้นมาก อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำค่ะ เตรียมน้ำผัดไทย เสร็จเราก็ทำไข่ค่ะ เราจะทำไข่แยกต่างหาก ผัดไข่ให้เหลืองหอมเลยอะค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาน้ำผัดไทยเรานะคะ ผัดกับเส้น พอผัดกับเส้นแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาว กะหล่ำปี แล้วก็ถั่วงอก กุ้ยช่าย เต้าหู้ กุ้งแห้ง ผักกาดสับ แล้วก็ใส่ไข่ที่เราทำไว้อะค่ะเราจะโรยด้วยกากหมู แล้วเราก็จะมีหน้าอื่นก็อย่างเช่น หมูแดง หมูหมัก ทะเลรวม แล้วก็กุ้งสด ผักเครื่องเคียงเราก็จะมีกุ้ยช่าย มะนาวสด แล้วก็หัวปี ราคาเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 25 บาท ภูมิใจที่เรายังคงความเป็นผัดไทยวังทองที่เป็นสูตรดั้งเดิมแท้ๆ แล้วเราก็อยากจะอนุรักษ์สูตรนี้ไว้ให้เรื่อยๆไปอะค่ะ ก็อยากฝากผู้บริโภคที่เป็นคนรักเส้นนะคะ หรือว่ารักผัดไทย ก็อยากให้มาทานผัดไทยวังทองของคุณทองเพียรที่ยังเป็นสูตรดั้งเดิม เป็นความอร่อยของแบบดั้งเดิมแท้ๆ โดยการที่ยังอนุรักษ์ความเป็นผัดไทยวังทอง อยากให้มาได้ทานกันนะคะ
ท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก เชื่อได้ว่าหลายท่านตื่นตาตื่นใจไปกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เรานำเสนอทุกท่านไป และขณะนี้ผมอยู่ที่เขตโบราณสถานพระราชวังจันทร์เบื้องหน้าพระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลยานบพิตรกราบสักการะไปด้วยกันครับ